คลิปนี้นะคะเราก็จะมาบอกวิธีการทำจมูกปลอมค่ะ ด้วย scar wax แบบติดทนนาน แต่ว่าคงไม่นานมากด้วยสภาพอากาศบ้านเราเนาะสีตัวนี้เลยค่ะ ที่ต้องมีนะ น้ำยางลาเท็กซ์ปิโตรเลียมเจลลี่ scar wax และกาวติดวิกค่ะ โดยที่เราจะเริ่มจากการทากาวติดวิกลงพูดยากเหลือเกิน กาวติดวิกลงไปบนผิว แล้วก็เอานิ้วๆเนี่ยลองแตะๆดูถ้าเกิดว่ากาวมันเริ่มหนืดแล้วเนี่ยแปลว่ามันเริ่มเซตตัวแล้วค่ะ จากนั้นนะคะก็ให้เราปั้นตัวแว็กซ์นะคะ ให้ได้รูปทรงที่เราต้องการอ่ะ แล้วเราก็เกลี่ยลงลงไปบนผิวของเราเลย ให้ทั่วบริเวณตามที่เราทากาวเอาไว้ เกลี่ยไปนะคะ ให้มันติดผิวเลยนะคะ แล้วเราจะใช้ตัวช่วยก็คือปิโตรเลียมเจลลี่ตัวนี้ค่ะ ในการเกลี่ยแว็กซ์นะคะ มันจะช่วยยังไง คือมันจะช่วยให้เราอะเกลี่ยง่ายขึ้น จัดรูปทรงได้ง่ายขึ้น แต่ต้องบอกก่อนนะว่าขั้นตอนนี้ทำนานมาก เพราะว่าการที่เราจะปั้นให้มันได้รูปทรงที่เราต้องการอ่ะ มันก็ไม่ง่ายเลยนะ จนเมื่อเราได้รูปทรงที่เราต้องการแล้วนะคะ เราจะลงตัวนี้เลยค่ะ เป็นขั้นตอนสุดท้าย ก็คือตัวลาเท็กซ์ มันเป็นน้ำยางค่ะ ก็คล้ายๆกับยางพารานั่นแหละ ซึ่งน้ำยางตัวนี้มันจะมีกลิ่นที่แบบฉุนมาก คือทาไปอ่ะ เรียกว่าเราต้องแบบแบบฮึบกลั้นหายใจเอาไว้อะค่ะ กลิ่นมันฉุนจนทำให้แสบตา แต่ถ้ามันแห้งแล้วอ่ะมันก็จะไม่แสบตาแล้วนะ กลิ่นก็คือจะหาย พูดง่ายๆอย่างนี้เลย เราใจร้อนเราก็เลยใช้พัดลมเป่า จริงๆมันใช้เวลาไม่นานนะคะ ในการที่มันจะแห้ง พอมันแห้งแล้วนะคะ ตัวน้ำยางอ่ะมันจะไม่มีสีแหละ อย่างเงี้ย มันมันจะสามารถทำให้เราแต่งหน้าได้ง่ายขึ้น แล้วก็ตัวแว็กก็จะไม่หลุดด้วย จากนั้นนะ คุณผู้ชมเพื่อนๆ แต่งหน้าตามสไตล์ของตัวเองได้เลย วิธีนี้นะ มันจะเหมาะกับการแบบออกงานออกอีเวนต์อะเป็นอีเวนต์หรือว่าเป็นคอสเพลย์อะค่ะ คือถ้าใช้ชีวิตปกติประจำวันนะคะ บอกเลยว่าค่อนข้างที่จะแบบเสียเวลามากอะในการทำจมูกตัวเนี้ย ถ้าใครมือนิ่ง คิดว่าทำได้ แนะนำนะ ลองไปเล่นดูเลยค่ะ